นายกินอะไรอะไอ้ทอง ก็แตงโมไง นี่แกบังอาจมากินเผ่าพันธุ์ของฉันอย่างนั้นเหรอ ฮ่า โอ้ มีดมาปอกแตงโมเหรอ ปอกแตงโมที่ไหนล่ะ ฮ่าจ้า ฮ่าจ้า เฮ้ย มาสิ นี่แกบังอาจมาฆ่าแตงโมของฉันอย่างนั้นเหรอ ย่า ฮ่าจ้า ฟันเลย ดีจี นี่ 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 อาจจะจิ้มหัว เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ เขาจะต่อยมีดเลย ย่า ต่อยมือเลย ดีแน่ เฮ้ย ย่า ย่า เอ้ย สงสัยต้องแปลงร่างเป็นไททันไอ้ทองแล้ว โอ้โห ไททันไอ้ทองมาแล้ว ไม่ใช่ มาสิ จ้า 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 จะจิ้มเลย ย่า เฮ้อ แขนหัก เขาจะต่อยก็ได้ เย่ชา เฮ้อ แขนขาดเลย สงสัยต้องแปลงร่าง แปลงร่างแล้ว เป็นคอลอสซัลไททันนะจ้า เพื่อใช้งานไอน้ำความร้อนสูงนะจ้า เฮ้ย เฮ้ย นี่มันคอลอสซัลไททัน ไททันอันที่ใหญ่ที่สุดนี่หว่า เฮ้ย แกตายแน่นอน เฮ้ย ฉันจะเอาไอ้น้องความ เอาร้อน โฆษณา ไอร้อนความ ไอน้ำความร้อนสูง เมื่อกี้พูดผิด เผาแก อย่าเผาเลย เออ ติดไฟแล้ว ติดไฟแล้ว ขอบคุณนะที่ดับไฟให้ฉันน่ะ อย่าถีบเลย เออ เออ ไอ้ปั้นมาตัดตัวไททันไอ้ทองเลย ชอ ไอ้ปั้นมาแล้ว ชอ ดาบ ถือดาบมาด้วย เอ้ย แกตายแน่ไอ้ปั้น เขาจะต่อยเลย โอ้ย โอ้ จะตัดหัวลือให้ได้เลย ฮ่า เป็นไงล่ะ ฮ่า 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 เฮ้ย อีเกมไม่ทำมันทำได้เหรอไอ้เปิ้ล เพราะฉันฟื้นฟูตัวเองได้ นี่คือนึกสงานเลย <laughs> นี่ตัดหัวเลยเนี่ย <laughs> ตัดหัวไม่ได้ เอ้ย แกฆ่าฉันไม่ได้หรอกนะ เพราะฉันมีการฟื้นฟูยังไงล่ะ ฉันจะฟื้นฟูเลย ฉันจะฟื้นฟู ฟื้นฟู เฮ้ย ฉันเปิดการฟื้นฟูละ ทำไมไม่ฟื้นฟูวะ ฟื้นฟู โอ้ ฟื้นฟูแล้ว อ้า โดนเสกไททันมาหือมา อะทับ เฮ้ย แกตายแน่นอน เพราะว่าฉันยังมีชีวิตในร่างไททันอยู่ เออ ต่อยเลยเหี้ย แขนขาดเลย หัวโขกขาดเลย สุดท้ายก็สามารถหนีมาจากร่างไททันได้แล้ว เอาไล่ทองไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย ก็อยู่นี่ไงล่ะ เฮ้ย ขอปล้นดาบของไอ้เปิ้ลมาใช้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย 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 แกตายแน่ ใช่ บักแตงโมแกตายแน่ ใช่ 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 เฮ้ย ดาบเขาใช้งานแล้ว ใช่ เฮ้ย ไม่หวั่น อันได้แอมฉันเหรอนะ เฮ้ย Rider Kick เย้ เฮ้ย สงสัยต้อง อย่า สั่งไททันทุกตัวมารุมกระทืบไอ้ทองเลย เฮ้ย เอ้ย ยังไงก็ทำไม่ได้หรอกนะ เพราะแกมันก็แค่คนที่แปลงร่างเป็นไททันมันได้น่ะ ฉันมีพลังไททันบรรพบุรุษยังไงล่ะ เฮ้ย มาแล้วครับ กับเจ้านายไททันไอโพดกับไททันไอเปิ้ล เหยียบไอ้ทองเลย อ้าย ฮ่าฮ่าฮ่า การเหยียบคนเนี่ยมันสนุกจริงๆ อ่ะ เหมือนได้วิ่งบนน้ำเลย เฮ้ย ไททันพวกนี้นี่ เขาจะตัดขาเลยนี่ แทงขาเลย อีจอ นี่แทงเลย นี่ ลืมอ่านว่าแทงอ้วนอย่างนั้นเลย ต้องเลยอ้วนต้องเตะแล้วล่ะ Rider Kick ตีนขาดเลย ตีนขาด ฮ่า ฟื้นฟูแล้ว ฟื้นฟู เฮ้ย นี่มันปุ่มอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวลองกดใช้งานดูสิ อ๋อ นี่มันปุ่มไททัน คอลอสเซลไททันอยู่วะ เฮ้ย ปิดก่อน เดี๋ยวเราโดนเผาได้ เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็รีบไปกระทืบไอ้ทองเพื่อใส่ อ้า ตายสายทอง อ้า นี่ต่อยเลยอ่ะ พี่ทองมาสู้กันอีกรอบสิ เขาชอบบินไปเลยชา ไปสู้กันข้างล่าง ไปสู้กันนอกกำแพงดีกว่านะ เฮ้ย กระโดดลงไปแล้ว เฮ้ยทอง นี่แกโกงนี่หว่า ชา แปลงร่างเป็นไททันดีกว่า ที่คอลอสเซลไททันมาแล้ว ย่า ชา กระโดดขึ้นไปเลย เฮ้ย ชา กระโดดขึ้นไปแล้ว ชา ชา กระโดดมาเลย ชา ชา อี ตอนนี้ฉันก็ได้มีพลังไททันอันมหึมาแล้วล่ะ ชา แปลงร่าง เฮ้ย นี่ไงร่างคอลอสเซลไททันอันของฉัน เห็นไหม มีปืนยิงแก้วด้วยดิ เฮ้ย ต้องเปิดก่อนได้เปรียบเลย เฮ้ย เจ้ายิงใส่เลย เฮ้ย ขี้โกงนี่หว่า เฮ้ย สงสัยต้องเอานี่ไปกิน โฆษณาอีกแล้ว ย่า ย่า ฟื้นฟูตัวเองก่อน ก็จะต่อยหน้าเลยย่า ย่อ ย่อ ฮ่าฮ่า หัวขาดเลย ที่ฉันออกจากร่างไททันแล้ว แล้วมันจะมีความแข็งแรง แล้วร่างมนุษย์จะมีความแข็งแรงมากกว่าร่างไททันยังไงล่ะฮะจ้า อาตาต่อยเลย เฮ้ยยังไงก็ต่อยฉันไม่ได้แล้ว นี่เป็นไงล่ะฉันฟื้นฟูได้เฮ้ นี่ต่อยเลย นี่หัวเคิก แล้วเฮ้ยฉันฟื้นฟูได้เว้ยเฮ้ นี่แค่ตัดหัวทิ้งก็สิ้นเรื่องแล้วสินะ อาจารย์ส้นตีนผีขาด เยื่อเตะเลยเยื่อหัวขาดไปซะเฮ้ ฟื้นฟูอะไรก็ไม่ได้ช่วยแล้ว นี่แกบอกเราใช้ร่างมนุษย์ต่อสู้กับฉันจริงเหรอ ฉันจะไปหยิบปืนยิงแก้วตรงหัวคอลอสโซไททันของฉัน ฉันได้ปืนยิงแก้วแล้ว แล้วก็ใช้ เครื่องกระโดดร่มยังไงล่ะ โอชอกระโดดร่มลงมาแล้ว โอชอ แล้ววันนี้จะทำให้ฉันรอดยี่ห้อ แกไม่มีร่มยังไงล่ะ ตกลงไปตาย เฮ้ย ร่มร่วงลงมาแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ โอชอ โฆษณาอีกแล้ว มาถึงพื้นแล้วอะเฮ้ย ร่มแตก แต่ไม่เป็นไร ฉันยังสู้ต่อได้อยู่ จะฟื้นฟูร่างกาย ขี้โกงนี่หว่า เอาปืนยิงแก้ว ไอ้ตรงหัวไททันมาสู้ด้วยนะ อย่า เออ โดนยิงแล้ว เออ ระเบิดเลย เออ ติดไฟอะ ชิบหายแล้ว เออ ยิงใส่ขาตัวเองแม่งเลย เฮ้ย โดนทับแล้ว เฮ้ย มันก้อนอะไรร่วงลงมานะ airdrop เหรอ ตูม ตูม ระเบิดนิวเคลียร์ ฉันต้องรีบหนีแล้ว เอ้ย ฉันไม่หนีแล้วนะ ไอ้ทอง ตายซะ อย่า เฮ้ย เป็นไงล่ะ ลากหัวคมๆ นี่ ลากหัวคมๆ นี่ล่ะ เฮ้ย นี่ ยิงด้วย ยิงไปอีกสักรอบนี่ เฮ้ย แค่นี้ก็ล้างแค้นสำเร็จแล้ว